วิธีเปลี่ยนกระดาษของเครื่อง bluestat เมื่อกระดาษม้วนเก่าหมด กระดาษที่ใช้ก็จะเป็นกระดาษความร้อนม้วนกลมๆแบบนี้นะครับ การพิมพ์ของเครื่องตัวนี้จะไม่ใช้หมึกในการพิมพ์ เพียงแค่เราใส่กระดาษเข้าไปก็สามารถพิมพ์ใบเสร็จออกมาได้เลย เดี๋ยวมาลองดูวิธีการใส่กันครับ
The printer gate is not closed.
ให้เรามา กดปุ่มด้านซ้ายเพื่อเปิดฝาครอบกระดาษออกมาก่อนอันดับแรก
Please check.
แล้วหยิบม้วนกระดาษออกมาวางในตำแหน่งที่หงายแบบนี้นะครับ หงายกระดาษขึ้น แล้วเราก็ใส่ม้วนกระดาษลงไปในช่อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดฝาให้มีเสียงดังคลิก การเปลี่ยนกระดาษก็ทำได้ง่าย ๆครับ ทีนี้ก็มาลองใช้งานกันดูครับ สั่งปริ้นตามปกติครับ แล้วผลที่ได้ก็จะได้ใบเสร็จรูปร่างหน้าตาที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ความคมชัดดีมากเลยครับ ต้องการใช้งานเครื่องสอบถามได้ครับ